สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bush Cruising Story นะครับ <laughs> เหมือนเดิมครับอยู่กับผม Bush นะครับ ใครยังไม่หลับไม่นอนเข้ามาคุยกันได้นะครับ นะนึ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 อืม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  ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่กันไหมนะ โอ้หมวกหมวกหมวก ช่วงนี้ร้อนนะครับ ต้องใส่หมวกใส่แว่นนิดนึงนะ กันกันดงกันแดดนะครับผม ช่วงนี้มาดริดร้อนมากนะครับ อ่า สัญญาณยังไม่มานะครับ ใครอยู่แล้วบ้าง ใครอยู่แล้วบ้าง ใครอยู่แล้วบ้างมาเล่นกันด้วย มามาเล่นกันหน่อย มาเล่นกันหน่อย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อ่ามาแล้วไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้ว โอเค อ่ะ กล้องก็ไหลนะครับผม โอเค ผมอ่านหนังสือต่อเลยแล้วกัน ใครอยากชวนคุยอะไรก็ทักมานะครับ อ่านไปเลย Barco แปลว่าเรือนะครับ Barco อืม Barco เรือ พิมพ์ไปเลย Barco เรือ Avión Avi Avión เรือ เอ้ย เครื่องบิน Avión เครื่องบิน Carro Auto Vehículo Car Coche แล้วกัน Coche รถ Moto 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 ก็คือมอไซค์ Caminar walk นะครับ ประโยคตัวอย่าง Los barcos son muy caros. Los barcos son muy caros. เอ่อ เรือมันแพงมากๆนะครับ Los barcos son muy caros. เป็นพหูพจน์ โอเค Voy para San Car Voy para San Carlos en avión. Voy para San Carlos en avión. อ้าว เป็นไรเนี่ย Avión avión Oops สงสัยอยากบิน อืม ไม่ตกได้ไหม จ๊ะที่รัก โอเค อ้าว เห็นหน้าสดเลย ตกใจไหม โอเค ไปต่อ เอ่อ Vale. Quiero rentar un auto, carro, vehículo. Quiero rentar un coche ดีกว่า Quiero rentar un coche. โอเค ฉันต้องการเช่ารถหนึ่งคัน เฮ้ Vamos a rentar bicicletas. Vamos a rentar bicicletas. Um, vamos a rentar un una นะอ๋อไม่ต้องใส่อ๋อ Vamos a rentar bicicletas. เยี่ยม อือฮึต่อไป Hay demasiadas motocicletas en la ciudad. Hay demasiadas motocicletas en la ciudad. โอ้คำว่า ciudad เนี่ยสำหรับตัวเองนี่พูดยากอยู่นะ เพราะว่า นะ ciudad ตัวตัวเดมันต้องแบบเดเดเดใช่ไหม Ciudad. Hay demasiadas motocicletas en la ciudad. โอเค พิมพ์ก่อน Hay demasiadas bici bicicletas en la ciudad that อืม ใช้ได้ เอ่อ ต่อไป prefiero caminar prefiero caminar prefiero มาจาก preferir preferir ใช่ไหมวะ preferir preferir หาแป๊บ เอ่อ prefer มาจาก verb preferir นะครับ อืม Preferir มั่ว มาอะไรมาจาก verb preferir นะครับ แปลว่าแบบ ชอบมากกว่า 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 I prefer นะครับเนาะ ฉัน prefer เดิน แปลว่า อืม รถของฉันคันเล็กนิดเดียวนะครับคำต่อไป คำนี้ El barco es muy grande. El barco es muy grande. คือเรือมันใหญ่มากนะ ต่อไป Necesito rentar un carro compacto. Necesito rentar un carro compacto. อยากจะผมฉันอยากจะเช่ารถ compact สักคันหนึ่ง รถ compact คืออะไรวะ รถแบบ รถ compact คืออะไรวะ compact car หาแบบ compact car คือ รถยนต์นั้นขนาดเล็กเนี่ยหรอ อ๋อใช่ compact car C segment small family รถยนต์ขนาดเล็ก อ๋อ โอเค compact car Carro โอเค Necesito rentar un coche compacto. อ่า coche compacto ก็หมายถึง compact car หรือว่ารถ รถอะไรวะ เมื่อกี้ลืม รถยนต์นั่งขนาดเล็ก อ่า รถยนต์นั่งขนาดเล็ก โอเค เยี่ยม ต่อไป Necesito un auto todoterreno. Necesito un auto todoterreno. I need four wheel car. อยากได้รถ สี่คูณสี่ four wheel car ภาษาไทยเรียกว่าอะไรวะ รถสมบุกสมบันเนี่ย สี่ศูนย์สี่ สี่คูณสี่ car สี่คูณสี่ car รถ four wheel drive อ่ะ มันเรียกว่าอะไรวะ all wheel drive ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ off road ประมาณนั้น โอเค ฝึกต่อ อันนี้ไปเรียกแท็กซี่เนาะ จะไปโรง จะไปไหนเนี่ย จะไป จะไปโรงแรม อืม Taxi, por favor, necesito ir.